สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าเบื่อหน้าพี่กันหรือยัง ผมเตรียมเลยเบื่อนะ ถ้าผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับกลุ่มสาระภาษาไทยนะกลุ่มสาระนะครับแสดงความยินดีกับพี่มอสนะครับเยาวชนของเรานะครับที่คว้ารางวัลมานะครับทำให้นะครับโรงเรียนของเรามีชื่อเสียงนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับชมรม TO BE นะครับก็มีนะครับเรื่องที่จะมาบอกกล่าวเล่าสู่แล้วก็จะมาโชว์นะครับ แล้วก็จะมาเอาบุคคลนะครับที่เป็นนะครับ Mister Popular Vote แล้วก็ Miss TO BE ของเรามาโชว์วันนี้ครบเซตเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะมาทักทายกันแบบ TO BE TO BE อย่างเช่นเคย ทุกคนคงจะเคยทักทายแบบ TO BE กันแล้วเอาเรามาซ้อมกับรอบกันเลยดีกว่า เอาเดี๋ยวจะให้พี่ staff นะครับบางคนอาจจะลืมนะครับเดี๋ยวให้พี่ staff ทำให้ดูครั้งหนึ่งพี่ staff TO BE พร้อม TO BE พร้อม Who are we? We are TO BE number one. เฮ้ ได้ไหมครับ ว่าตอบในชื่อใจแน่เห็นไหมก็ได้ ได้ไหมครับ ได้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะทำไปพร้อมๆกันนะครับเป็นการทักทายของชมรม TO BE Number One นะครับ TO BE Number One พร้อม TO BE Number One พร้อม Who are we? ครับผมนี่คือการทักทายนะครับของชมรม TO BE Number One ของเรานะครับ วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันประกวด Mister and Miss TO BE Number One นะครับ วันนี้ตอนเที่ยงคงจะมีทั้งหมด 16 ห้องใช่ไหมที่ขึ้นไปนะครับขอแสดงความยินดีกับทั้ง 16 ห้องนั้นด้วยนะครับโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอยากเจอกับ Mister Popular Vote แล้วก็ Miss ของเราหรือยังครับ อยากหรือยัง วันนี้เขาทั้งหล่อสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ3คนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเชิญทั้ง3ท่านออกมาด้านหน้าเลยนะครับขอเชิญ Mister Popular Vote แล้วก็ Miss ของเราด้านหน้าเลยครับขอเชิญเลยครับ เดี๋ยวเราจะให้แนะนำตัวนะครับไปทีละคนนะครับดูจากสายสะพายก็น่าจะรู้แล้ววันนี้เรื่องมากเลยนะครับแต่ละคนนะครับเดี๋ยวมีความรักกันเลยอาเชิญแนะนำตัวแล้วก็บอกตำแหน่งนะครับวันนี้จะเป็นอดีตแล้วตอนนี้จะเป็นอดีตแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมนายมาวินพนุรักษ์ครับชื่อเล่นชื่อฟลุคครับตำแหน่ง Popular Vote ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวลีศรีบุตร ตำแหน่ง Miss To Be Number One ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปัทรมพรหมผาครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ ตำแหน่ง Mister To Be Number One ครับ
นี่นะครับก็คือโฉมหน้านะครับ ที่ยังเป็นอยู่ณตอนนี้นะครับวันนี้จะเป็นวาระสุดท้ายของเขานะครับวันนี้จะเป็นวาระสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวพ้นวันนี้ไปนะครับก็จะมีน้องๆ Mister and Miss To Be รุ่นนี้ขึ้นมาแทนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ16ห้องนะครับที่จะเป็นตัวแทนนะครับหรือว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับก็จะขึ้นไปเชียร์เพื่อที่จะมาสวมสายสะพาย นะครับเพื่อที่จะมาแทนตำแหน่ง Popular Vote แล้วก็ Miss แล้วก็มิสเตอร์ของเราเดี๋ยวเราจะ ให้พูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับความในใจที่ได้ตำแหน่งมา1 ปีเต็มๆนะครับ1 ปีเต็มๆสำหรับที่เขาได้มารักษาตำแหน่งนี้นะครับเชิญทีละคนเลยนะครับเริ่มจาก Mister Popular Vote ของเราก่อนนะครับ
ครับสำหรับผมนะครับ ตำแหน่ง Popular Vote นะครับสำหรับตัวผมเองนะครับถือว่าเป็นการยอมรับจากคนรอบข้างครับผมสำหรับตัวผมเองนะครับ การที่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างเป็นเรื่องที่ยากมากครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ ให้ความยอมรับกับผมนะครับจนได้ตำแหน่ง Popular Vote ครับผม ต้องขอขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
สำหรับชมรม To Be Number One นะคะ เป็นชมรมที่เปิดโอกาสให้ทุกเพศทุกวัย และทุกระดับชั้นได้มาโชว์ศักยภาพความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วก็จะได้คำแนะนำจากพี่ๆชมรม To Be Number One แล้วก็คุณครูในชมรม To Be Number One ค่ะ หลังจากที่ได้รางวัลมาแล้วก็หลังจากที่เป็นคนขี้อายนิดหน่อยก็เป็นคน กล้าแสดงออกนะคะ เวลาทำกิจกรรมอะไรก็จะประสบความสำเร็จค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับหลังจากที่ได้รับรางวัล Mister To Be Number One นะครับจากโรงเรียนขามแก่นนครแล้วนะครับ ผมก็นำเอาประสบการณ์นะครับ ความรู้ความสามารถนะครับ ไปต่อยอดนะครับ โดยการ ผมนะครับได้เข้าแข่งขัน To Be Number One Idol นะครับ To Be Number One Idol คือการเฟ้นหานะครับเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One นะครับที่จะเข้าร่วม แสดงคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็รับรางวัลจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ เริ่มจากการออดิชั่นจากสถานศึกษานะครับ โรงเรียนขามแก่นนครเราเป็นเจ้าภาพครับ ผมก็ได้เอา ความสามารถนะครับ โดยการร้องเพลงเข้าออดิชั่นนะครับ แล้วก็ผ่านการออดิชั่นเข้าสู่ การแข่งขันระดับจังหวัดครับ ผมก็ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งครับ ที่งานกาชาดจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ได้รับโล่นะครับโล่เกียรติคุณจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็เงินรางวัลจำนวน 5,000 บาท แล้วก็ได้เข้าแข่งขันในระดับภาคนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ถึงแม้ผมจะ ไม่ได้เข้าในระดับประเทศนะครับ แต่ก็ได้ประสบการณ์ดีๆนะครับ แล้วก็มิตรภาพจากเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกว่านะครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำดีได้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับชมรม TO BE NUMBER ONE นะครับจัดตั้ง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 นะครับ ซึ่งปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 9 แล้วนะครับผม ครับต้องขอขอบคุณคณะคุณครูทุกท่านนะครับที่คอยผลักดันพวกเรานะครับผมชมรม TO BE NUMBER ONE นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับผมที่มาทำกิจกรรมของชมรม TO BE NUMBER ONE นะครับผม ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับผมชื่อปุ๊กธนกิจสิมมานะครับประกวดมา4 ปีครับไม่ได้อะไรสักอย่างเลย <laughs> โอเคนะครับสำหรับนะครับเดี๋ยวขอพูดบ้างนะครับผมเนี่ยปุ๊กธนกิจนะครับประกวดมาทั้งหมด4 ปีม.1 ม.2 ม.3 ม.4 นะครับประกวดมาทุกปีนะครับ ไม่ได้ตำแหน่งสักปีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้ จากชมรม TO BE คืออะไรสิ่งที่ได้คือความกล้าแสดงออกที่กล้ามาถือไมค์ที่กล้ามาพูดเพราะแบบนี้ก็คือชมรม TO BE NUMBER ONE ที่เขากล้ามายืนอยู่นี้ก็เพราะชมรม TO BE NUMBER ONE นะครับ กล้ามา พูดมาสั่ง Who are we ก็เพราะว่าชมรม TO BE NUMBER ONE ทำให้เรากล้าแสดงออกทำให้เรากล้าคิดกล้าทำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะแสดงออกแต่ว่าไม่มีความกล้า ชมรมนี้น้องๆนะครับน่าสนใจนะครับเชิญมาทำงานร่วมกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับตอนบ่ายนะครับอย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดกันนะครับที่หอประชุมนะครับเพื่อจะเฟ้นหาดาวดวงใหม่นะครับมาแทนนะครับ3ดวงนะครับที่วันนี้ที่ยืนอยู่ข้างบนนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับชมรม TO BE NUMBER ONE ของโรงเรียนขามแก่นนครนะครับก็จะมีเรื่องนะครับมาบอกกล่าวเพื่อนๆน้องๆพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับ เราจะมาลากันด้วยโค้ดมือเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคนพร้อมไหมครับ TO BE พร้อม ไม่ได้ยินเสียงม.2เลยอะ TO BE พร้อมม.4ไม่ได้ยินเสียงอะข้างหลังผู้ชายอะ TO BE พร้อม ที่ม.6เหรอครับ TO BE พร้อม Who are we? We are to be number one เฮ้ชมรม TO BE NUMBER ONE ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ